ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอิสราเอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป งานเกาหลีใกล้ปิดรับการแก้ไขแล้วนะ หากปิดรับการแก้ไข ท่านจะถูกตัดสิทธิ์โดยทันที กรมการจัดหางานได้รับสมัครงานมาเก๊าในตำแหน่งพนักงานล้างจานเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน จริงหรือไม่ และปิดท้ายด้วยงานบริษัทจัดหางานเอกชนในรอบสัปดาห์นี้ มีงานไต้หวันและก็มาเลเซียมาฝากกันนะครับ รับสมัครมากถึง สองร้อยห้าสิบสอง คน ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปทางรัฐอิสราเอลจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำประจำปีของเขานะครับ จากเดิมที่ปีที่แล้วกำหนดไว้ที่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เชคเกล ปีนี้นะครับปรับขึ้นเป็น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชคเกลนะครับ ปรับขึ้นประมาณ สามร้อย เชคเกลนะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอีก สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลกันทุกคนนะครับ สำหรับบางคนก็บอกว่ามันก็แค่ปรับตัวเลขแหละ เป็นตัวเลขในหนังสือเฉยๆ นายจ้างไม่เคยจ่ายจริงเลย บางคนบอกว่าผมยังได้ ห้าพันสามร้อย เชคเกลอยู่เลย อย่าว่าแต่ ห้าพันแปดร้อย เลย ห้าพันเจ็ดร้อย ก็ยังไม่เคยเห็น ก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องไปคุยกับล่ามบริษัทจัดหางานเอกชนนะครับ แจ้งปัญหาให้เขาทราบ ถ้าแจ้งแล้วเขาไม่ดำเนินการก็แสดงว่าเป็นล่ามที่ไม่ดีนะครับ ไม่ช่วยเหลือเรา ผมถึงเป็นห่วงไงครับว่ากรณีที่คุณบินตรงไปกับล่ามนะ แล้วใครจะช่วยเหลือคุณขนาดไปกับกรมนะครับ กรมก็จะเป็นพี่เลี้ยงอยู่ข้างนอกหรือว่าคอยดูแลอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าคุณไปกับล่ามบริษัทจัดหางานเอกชนโดยตรงเนี่ย ผมก็เป็นห่วงอย่างมากๆนะครับ ว่าถ้าเขาไม่ช่วยเหลือ และกรมก็ไม่มีข้อมูลเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเหมือนถูกใช้แรงงาน ขั้นต่ำที่แม้กระทั่งค่าแรงขั้นต่ำคุณก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ฝากให้ทุกคนคิดด้วยนะ ท่านลองตรวจสอบดูนะว่าท่านได้ค่าแรงตามนี้หรือเปล่านะครับ แปดชั่วโมงแรกท่านจะได้ชั่วโมงละ สามสิบสองจุดสาม เชคเกลนะครับ ชั่วโมงที่ เก้าถึงสิบ ท่านจะได้ชั่วโมงละ สี่สิบจุดสาม เชคเกล ชั่วโมงที่ สิบเอ็ด ขึ้นไปท่านจะได้ชั่วโมงละ สี่สิบแปดจุดสี่ เชคเกล ในกรณีที่เป็นวันเสาร์หรือวันหยุดนะครับแปดชั่วโมงแรกท่านจะได้ สี่สิบแปดจุดสี่ เชคเกล แล้วก็ชั่วโมงที่ เก้าถึงสิบ ท่านจะได้ ห้าสิบหกจุดห้า เชคเกล แล้วก็ชั่วโมงที่ สิบเอ็ด ขึ้นไปท่านจะได้สูงถึง หกสิบสี่จุดหก เชคเกล นะครับ ลองไปตรวจสอบดูนะ ข่าวต่อมานะครับจะพูดถึงเรื่องการรับสมัครไปทำงานเกาหลีวีซ่า อี เก้า รอบผู้หญิงที่มีการเปิดและปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นใครที่มาแอบอ้างว่าสามารถรับสมัครหรือพาท่านไปทำงานเกาหลีได้ คือพวกหลอกลวงทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเรา อย่าได้หลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ ทีนี้ตั้งแต่มีการเปิดรับสมัครเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคม และเจ้าหน้าที่ทำการพิจารณาคำขอจนมาถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิจารณาไปถึงไหนแล้วนะครับต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตรวจและพิจารณาทุกคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคำขอที่ยื่นมาสมัครเจ้าหน้าที่ตรวจครบทุกคน คนที่มีสถานะรอพิจารณาตอนนี้คือคนที่ ถูกส่งกลับแก้ไขนะครับแล้วท่านได้ทำการแก้ไขแล้วส่งกลับมาให้เจ้าหน้าที่นะครับสถานะท่านจึงเป็นรอพิจารณาส่วนคนที่มีสถานะเป็นรอแก้ไขหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตรวจแล้วส่งกลับมาให้ท่านแก้ไขแล้วท่านยังไม่ได้แก้นะครับ มีคนไม่ได้แก้อีกเยอะเลยนะต้องรีบเข้าไปแก้ไขนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยใกล้จะถึงวันที่เขาจะปิดรับการแก้ไขแล้วหากเขาปิดรับการแก้ไข สถานะของท่านจะถูกเปลี่ยนเป็นไม่ผ่านการสมัครโดยทันทีนะครับหรือว่าท่านโดนตัดสิทธิ์ในการสมัครไปทำงานเกาหลีครั้งนี้ แล้วกรณีที่ท่านแก้ไขไม่ถูกต้องนะครับผมย้ำมาตลอดว่าให้ตรวจให้ดีๆว่าเจ้าหน้าที่ให้แก้อะไรนะครับแก้ให้ถูกต้องด้วยนะครับกรณีที่คุณไม่ทราบคุณต้องไปสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นบนหน้าเพจหรือจะถามตรงตรงช่องผมก็ได้นะครับทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับหรือกรณีที่ท่านต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ท่านก็โทรสอบถามเอานะเพราะว่าหากท่านแก้ไม่ถูกต้องนะครับโอกาสที่คุณจะได้รับการแก้ไขนะครับเจ้าหน้าที่ส่งกลับแก้ไขอีก อาจจะไม่มีแล้วนะครับคิดว่าไม่มีแล้วนะครับรอบนี้หากคุณส่งกลับไปแล้วไม่ถูกเขาก็จะตัดสิทธิ์คุณโดยทันทีนะ ข่าวต่อมานะครับก็คือเรื่องการรับสมัครไปทำงานมาเก๊ามีตำแหน่งพนักงานล้างจานเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน จริงหรือไม่ต้องตอบว่าจริงครับ เป็นข้อมูลที่ผมเอามาจากเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ทางกรมได้เปิดรับสมัครไปทำงานที่มาเก๊าโดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบแปด เมษายนจำนวนที่เขารับทั้งหมด สิบสาม ตำแหน่ง สามสิบสอง อัตราด้วยกัน ซึ่งตำแหน่งที่มีเงินเดือนมากที่สุดก็คือตำแหน่งผู้ช่วยเชฟนะครับในอัตราเงินเดือน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทแล้วก็มีอีกหลายตำแหน่งนะครับท่านสามารถเข้าไปอ่านประกาศการรับสมัครไปทำงานมาเก๊าได้ แต่มีหลายท่านสนใจนะครับในตำแหน่งพนักงานล้างจานนะครับจำนวนหนึ่งอัตรา ค่าจ้างจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสอง บาท เรื่องจริงนะครับเป็นเป็นเงินเดือนจริงแต่ทีนี้นะครับต้องบอกว่ามันคงไม่ใช่รับคนทั่วไปนะครับต้องมีคุณสมบัติอะไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาอ่านในประกาศนะครับท่านจะเห็นหนังสือหัวครุฑนะครับท่านสามารถอ่านรายละเอียดในตำแหน่งอื่นๆได้นะแต่ว่าวันนี้ผมจะโฟกัสหรือว่าเน้นไปที่ตำแหน่งพนักงานล้างจานนะครับว่าตกลงมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ในตำแหน่งพนักงานล้างจานนะครับ คุณสมบัติผู้สมัครจะต้องเป็นเพศชายและเพศหญิงอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานด้านพนักงานล้างจานนะครับ ซึ่งพนักงานล้างจานเนี่ยผมคิดว่าต้องผ่าน โรงแรมนะครับ หรือผ่านร้านอาหารนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวท่านอาจจะต้องสอบถามนะครับว่าไอ้คำว่ามีประสบการณ์ทำงานด้านพนักงานล้างจานเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ท่านจะต้องมีคือท่านต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ นี่คือข้อกำหนดของเขาในตำแหน่งพนักงานล้างจานนะครับที่มาเก๊าใครสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับ โดยโทรไปที่เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวสักครู่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ใครจะมาอ่านประกาศนะครับ ก็เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นนะครับกดลิงก์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานนะครับ ท่านเข้ามาท่านจะเจอหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ งานมาเก๊าจะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาอ่านเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ผมพาดหัวข้อข่าววันนี้ก็คือเรื่องของบริษัทจัดหางานเอกชนนะครับ ที่เขาเปิดรับสมัครงานมาเลเซียแล้วก็งานไต้หวันนะครับ ตำแหน่งประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง อัตรานะครับ ซึ่งมีการอัปเดตในรอบสัปดาห์นี้นะ เราก็กดตรงไอคอนประกาศรับสมัครงานได้เลยนะครับ กดตรงนี้ได้เลย ทีนี้ในกรณีที่คุณต้องการดูตำแหน่งกรมนะครับ หรือว่างาน มาเก๊านะครับ ท่านสามารถคลิกตรงข้อหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งคลิกตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีประกาศรับสมัครงาน อของ มาเก๊าอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรับสมัครงานของ ไอ เอ็ม Japan ที่เป็นไปทำงานที่ญี่ปุ่นของเพศชายอยู่นะครับ ท่านสามารถอ่านประกาศได้ ในกรณีของบริษัทจัดหางานเอกชนนะครับ ที่ผมว่าเนี่ยท่านต้องมาที่ข้อสองนะ ต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีการอัปเดตงานอยู่สองงานด้วยกันนะครับ ที่เขาขึ้นว่าเป็นงานใหม่ล่าสุดเป็น new นะครับ ของงานที่เขาประกาศนะครับ ก็จะมีงานผลิตผลิตภัณฑ์ชายนะครับ ห้าสิบ คน แล้วก็หญิง ห้าสิบ คนที่ไต้หวัน แล้วก็อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงาน ที่มาเลเซียนะครับ รับสมัครช่างเชื่อมนะครับ ช่างโปรแกรมติดตั้งนะครับ ช่างปูน ช่างคอนกรีต ช่างไม้นะครับ ช่างผูกดัดเหล็กนะครับ ช่างปูกระเบื้องนะครับ ก็รวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ ในงานที่มาเลเซีย ท่านสามารถกดไปตรงประกาศได้เลยนะครับ ว่าเขามีการรับสมัครยังไงนะครับ โดยบริษัทไหนเบอร์โทรอะไรนะครับ เงื่อนไขสวัสดิการเป็นยังไง ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามาดูนะครับ ท่านจะเห็นนะครับชื่อของนายจ้างนะครับที่จ้างแล้วก็บริษัทจัดหางานที่เขาเป็นผู้รับสมัครนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับที่เราสามารถติดต่อได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ ตรงชื่อบริษัทแล้วก็เบอร์โทรนะ เนื่องจากเหตุผลเรื่องการโฆษณานะครับ ที่ทางกฎหมายหรือว่าระเบียบของกรมการจัดหางานห้ามโฆษณาให้บริษัทจัดหางานนะครับ มันหมิ่นเหม่อยู่แม้ว่าผมจะอ่านประกาศของกรมก็ตามนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้ทางกรมแก้ไขเรื่องกฎหมายข้อนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเอาประกาศของกรมมาอ่าน แล้วก็สนับสนุนบริษัทจัดหางานที่เขาเป็นบริษัทจัดหางานเอกชนที่ได้รับอนุญาตแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ ต้องต้องขออภัยที่ต้องปิดท่านต้องเข้าไปอ่านเองนะ ผมได้แค่ชี้แนะนะครับ ยังประกาศตัวนี้นะครับ จะมีการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตำแหน่งมีหลากหลายเลยนะครับ อย่างที่ผมอ่านสักครู่นะครับ เงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ ต้นๆจนถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ ท่านก็เข้าไปอ่านรายละเอียดกันดูเนาะ ส่วนเงื่อนไขนะครับ ก็จะมีระยะเวลาการจ้างงาน สอง ปีนะครับ คนหางานจะได้รับเงินอุดหนุนค่าอาหารเป็นรายเดือนนะครับ หกร้อยริงกิตต่อเดือนนะครับ หรือประมาณ แปด เท่าไหร่ เจ็ด เนาะ เอา เจ็ดคูณเจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับ ก็ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ชั่วโมงทำงานนะครับ ก็จะทำงาน เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ หก วันต่อสัปดาห์นะครับ นายจ้างจ่ายค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับให้นะครับ โดยไม่คิดมูลค่า พูดง่ายๆว่าบินฟรีนะครับ อันนี้เป็นงานมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานไต้หวันกันเนาะ งานไต้หวันก็จะรับสมัครวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำแหน่งที่เขารับสมัครก็คือคนงานผลิตผลิตภัณฑ์นะครับ รับสมัครชาย ห้าสิบ คน และก็หญิง ห้าสิบ คนนะครับ เงินเดือนจะตกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ระยะเวลาสัญญาจ้าง สาม ปีนะครับ แล้วก็ชั่วโมงการทำงานขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของนายจ้างนะครับ แต่ว่าต้องไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นายจ้างจัดอาหารและที่พักให้ แต่ว่าจะหักจากค่าจ้างนะครับ ไม่ฟรีนะ สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันต่อเดือนนะครับ แล้วก็จะจัด อ่า แล้วก็จะจ่ายค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับให้โดยไม่คิดมูลค่านะครับ เงื่อนไขอื่นๆก็เป็นไปตามกฎหมายของไต้หวันนะครับ กำหนดไว้ ก็เป็นว่านะครับไม่ว่าท่านจะสนใจงานไต้หวันหรือว่างานมาเลเซียนะครับก็ติดต่อเบอร์โทรบริษัทจัดหางานอย่างที่ผมว่านะครับแต่อย่างที่บอกนะครับบริษัทจัดหางานเอกชนก็ต้องมีค่าบริการจัดหางานนะครับหรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือค่านายหน้าท่านต้องไป สอบถามเขาดีๆว่าเขาเก็บเท่าไหร่ถ้าเก็บมากไปไม่ไหวก็ไม่ต้องไปนะครับ ให้อยู่เป็นการพิจารณาของพวกเราเองนะครับว่าเราพอใจกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียกับรายได้ที่เราได้รับไหม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับวันนี้ผมเอาข่าวสารงานต่างประเทศนะครับสรุปประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาฝากกันใครสนใจเดี๋ยวกดติดตามคลิปช่อง Lungnoi ไว้นะครับผมจะพยายามสรุปข่าวงานต่างประเทศมาให้ทุกๆวันเลยนะครับหากมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะมัดรวมกันและมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบท่านจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในงานต่างประเทศให้มากที่สุดนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ